รายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทคารวะ6จำกัดเสนอ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กรายการอาหารแบบ work work กับแม่ครัวนักชิม หัวสีและมีสไตล์ Madame Tuang เองค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึงอีกไม่กี่วันนี้นะคะ Madame Tuang ก็จัดเตรียมเมนูมาให้คุณผู้ชมเพียบเลยค่ะ และแน่นอนค่ะแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะ เธอเป็นสาวสุพรรณเสียงดีดีจะเป็นใครต้องติดตามค่ะ และเมนูช่วงทำตามตวงค่ะ เมนูแบบกล้วยกล้วยที่ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวย ยังรอคุณผู้ชมอีกค่ะ วันนี้ห้ามพลาดค่ะ และคุณผู้ชมมีอะไรแนะนำเข้ามาได้นะคะสำหรับร้านอร่อยหรืออยากได้เมนูอะไร SMS เข้ามาค่ะที่4ตอง1288 ค่ะ
ช่วงมาตามตวงสนับสนุนโดย TUF
ช่วงมาตามตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม Madame Tuang จะพาคุณผู้ชมมาดูร้านร้านหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมจำร้านเพลินวานที่อยู่ที่หัวหินได้ไหมคะ แต่ตอนนี้ค่ะเขามีสาขาที่อยู่ที่กรุงเทพนี้แหละค่ะ อยู่ที่สยามสแควร์วันค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าเพลินวานพาณิชย์ค่ะ ข้างในเนี้ยตกแต่งต้องบอกว่าย้อนยุคมากๆเลยค่ะ เข้าไปดูข้างในค่ะว่าจะเหมือนสมัยเด็กๆขนาดไหนนะคะ และที่ร้านเพลินวานพาณิชย์แห่งนี้ค่ะ ตอนนี้เขาชื่อชุมชนบางรอดค่ะ การตกแต่งในร้านเนี่ยบรรยากาศต้องบอกว่าย้อนสมัยไปประมาณ 70-80 ปีที่ผ่านมาค่ะ เอางี้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อน เดี๋ยวไปดูเมนูต่อนะคะ ว่าเขาขายอะไรกันบ้าง และคุณผู้ชมค่ะ ข้างหน้า Madame Tuang นี้ก็คืออาหารจากที่ร้านเพลินวานค่ะ เมนูที่ Madame Tuang เห็นว่ามีความแบบแปลกแล้วก็หาที่อื่นยากๆเนี่ยค่ะ อย่างเช่นคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ค่ะเขาชื่อว่าข้าวแมวก็จะเป็นข้าวคลุกปลาทูเนี่ยโอ้โหก็มีหอมแดงซอย แล้วก็มีพริกขี้หนูค่ะ จริงๆแล้วเป็นเมนูที่หาไม่ได้ในเมืองหลวงแบบนี้ค่ะ นอกจากที่จะทำเองทานที่บ้านค่ะ เมนูอาหารของที่นี่ค่ะก็จะเป็นเมนูแบบทานง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะแบบพื้นๆแบบบ้านๆแบบไทยๆของเรานี่แหละค่ะและข้าวแมวยังไม่พอค่ะมีข้าวหมาด้วยค่ะก็จะเป็นข้าวหมูทอดซีอิ๊วค่ะแล้วก็โรยด้วยไข่เจียวแบบเส้นๆแบบนี้ละค่ะ น้ำซุป ผักกาดดองกระป๋องค่ะ และจานนี้ค่ะทำให้คิดถึงเมนูอาหารโรงเรียนยังไงอย่างนั้นเลยเพราะว่าจานนี้เนี่ยคือข้าวคลุกน้ำพริกปลาย่างค่ะเป็นถาดหลุมแบบโรงเรียนค่ะแล้วก็เสิร์ฟมาคู่กับไข่เค็มมีแตงกวาแล้วก็มีซุปผักกาดเหมือนกันค่ะ อันนี้มีความเผ็ดเปรี้ยวหอมน้ำพริกที่เอาไปผัดแล้วก็มีกลิ่นของปลาย่างอยู่ในนี้ค่ะ จานนี้ไม่เลวนะอร่อยทีเดียวค่ะ ถึงเวลาของปอเปี๊ยะสดค่ะ ปอเปี๊ยะสดนี่รสชาติดีใช้ได้เลยค่ะเพราะว่ารสชาติของปอเปี๊ยะแบบดั้งเดิมค่ะก็คือตัวซอสเนี่ยมีความหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมข้างในก็จะเป็นไส้กุนเชียงแล้วก็หมูตั้งแล้วก็แตงกวาไข่ค่ะจานนี้ work ค่ะใครมาร้านนี้เนี่ยเขามีเสิร์ฟ breakfast ด้วยนะคะอาหารเช้าสไตล์ไทยๆแบบที่เป็นไข่กระทะค่ะแล้วก็มีกุนเชียงทอดแล้วก็จะมีหมูสับผัดมาค่ะเสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังนะคะคุณผู้ชม แล้วเขาก็มีนี่ค่ะโอเลี้ยงค่ะเสิร์ฟพร้อมกับขนมโกโอ้โหกิ๊บเก๋ขนาดนี้แล้วก็อันนี้ค่ะขนมปังสีดำอย่างนี้ค่ะข้างในเนี้ยก็จะเป็นเนื้อหมูค่ะเขาจะเอาไปชุบเกล็ดขนมปังป่นค่ะแล้วก็ไปทอดค่ะส่วนหมูนี่ค่ะเขาเลือกใช้หมูคุโรบุตะค่ะ ขนมปังเนี่ยมันเป็นสีดำเนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่ามีส่วนผสมของ หมึกดำปลาหมึกค่ะขนมปังเขาก็นุ่มๆนะคะแล้วก็ส่วนของหมูที่ทอดค่ะก็รสชาติดีค่ะและนี้ค่ะคุณผู้ชมแฮมเบอร์เกอร์สีสันแบบนี้ค่ะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อค่ะเขาใช้เนื้อโคขุนค่ะแล้วก็ขนมปังสีแดงแบบนี้เขาใส่บีทรูทค่ะใครชอบเบอร์เกอร์เนื้อนะคะเพิ่มชีสได้ค่ะแล้วเขามีวิธีทำให้ชีสละลายโดยที่ว่าเขาจะใช้ปืนไฟเนี่ยแหละค่ะ torch ก็คือยิงหน้าบนชีสค่ะชีสก็จะละลายเยิ้มลงมาเพื่อที่จะเข้ากับเนื้อที่เขาย่างมาอย่างดีค่ะเบอร์เกอร์ กลิ่นบีทรูทเนี่ยจะไม่ได้กลิ่นรุนแรงอะไรมากมายเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเพราะว่าในซอสของเขาที่มีสารพัดซอสเนี่ยค่ะมันมีกลิ่นแล้วก็รสชาติของเนื้อเนี่ยที่จะทำให้กลิ่นบีทรูทเนี่ยประสานหายไปเลยก็ได้ค่ะขนมปังนุ่มอร่อยค่ะและนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ในร้านบริเวณของเพลินวานพาณิชย์แห่งนี้ที่มีความชิคๆเก๋ๆแล้วก็ทำให้ย้อนยุคคิดถึงเมื่อสมัยโบราณโบราณได้ดีค่ะอันนี้เป็นไอศครีมของน้องน้ำหวานที่เคยเป็นแขกที่มารายการ Madame Tuang ค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเขามีร้านที่นี่ชื่อไอศครีมปากหวานค่ะ เป็นไอศครีมกะทิค่ะจะมีเครื่องเคียงมีตั้งแต่ทับทิมกรอบลูกชิดลอดช่องค่ะมีมันเชื่อมมีถั่วแดงโรยด้วยข้าวพองค่ะ จานแบบนี้ค่ะมีทุกอย่างเขาก็เลยเรียกว่าลงแขกค่ะมากันหึ่มเลยค่ะและอันนี้ค่ะเป็นอีกอันหนึ่งที่ Madame Tuang ชอบค่ะคุณผู้ชมอันนี้นี่แบบไอเดียกิ๊บเก๋มากที่เอากล้วยไข่เชื่อมค่ะมาเสิร์ฟคู่กับไอศครีมกะทิแบบนี้ คุณผู้ชมค่ะไอศครีมกะทิแบบนี้รสชาติบ้านๆจริงๆค่ะเมนูที่นี่ค่ะกินแล้วมันก็อิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจคิดถึงเมื่อเวลาเรายังเป็นเด็กๆนะคะความสุขตรงนั้นก็เกิดค่ะคุณผู้ชมเป็นไงคะคุณผู้ชมบรรยากาศย้อนยุคแบบนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากมาที่นี่ค่ะอยู่ที่ร้านเพลินวานพาณิชย์ค่ะอยู่ชั้น3สยามสแควร์วันค่ะเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าค่ะถึง 4 ทุ่มค่ะเปิดทุกวันเลยนะคะและคุณผู้ชมถ้ายังไม่สะใจหรือยังไม่จุใจกับบรรยากาศย้อนยุคแบบนี้ค่ะสัปดาห์หน้า Madame Tuang พาเที่ยวแบบย้อนยุคอีก1สัปดาห์ค่ะจะเป็นที่ไหนต้องติดตามเลยนะคะแล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวขอทานนมโกะก่อนนะคะแล้วก็ดูแล้วฝนจะตกค่ะเดี๋ยวขอรีบขึ้นไปเก็บผ้าข้างบนก่อนค่ะ
ช่วงอาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์
อาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์วันนี้ Madame Tuang ขอนำเสนอเมนูฮอทดอกกุ้งน้ำพริกเผาค่ะส่วนผสมมีดังนี้และที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมปังฮอทดอกฟาร์มเฮาส์ทรงยาวหอมนุ่มน่ารับประทานค่ะก่อนอื่นเลยเราต้องเอากุ้งไปผัดให้สุกค่ะปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยใส่พริกชี้ฟ้าลงผัดพร้อมกุ้งด้วยค่ะนำพักไว้ค่ะสไลซ์ขนมปังฮอทดอกออกเป็น2ชิ้นเอาไปจีบนกระทะเทฟลอนค่ะใส่เนยลงเล็กน้อยค่ะเมื่อร้อนแล้วนำมาจัดเป็นฮอทดอกได้เลยค่ะทาด้วยน้ำพริกเผาทั้งสองด้านจัดเรียงด้วยผักสลัดค่ะหอมหัวใหญ่ซอยค่ะแครอทซอยค่ะวางกุ้งลงค่ะพร้อมพริกชี้ฟ้าค่ะและบีบน้ำมะนาวลงค่ะประกบด้วยฝาอีกข้างหนึ่งของฮอทดอกค่ะและนี่ละค่ะฮอทดอกกุ้งน้ำพริกเผาเมนูของว่างหอมอร่อยที่สร้างสุขเล็กๆได้ทุกเพศทุกวัยค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามสูตรได้ทาง Facebook ของ Farmhouse และ Madame Tuang ค่ะ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก